Welcome to Beyond Services Podcast. The human touch stories make you get closer than ever to your customers.
วันนี้ใน episode ที่ 7 นะคะ แป้งจะมาชวนคุยในเรื่องของการเปรียบเทียบทักษะหุ่นยนต์แม่บ้านกับแม่บ้านณปัจจุบันนี้ละกันเพื่อเห็นทิศทางแนวโน้มของการจ้างงานหุ่นยนต์เข้ามามีส่วนร่วมกับ ผู้คนในบ้านหรือว่ามีส่วนร่วมกับโลกของ IoT Internet of Things ที่จะเกิดขึ้นในบ้านเราเร็วๆนี้นะคะ จริงๆแล้วหลายๆบ้านในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็เริ่มเอาธุรกิจ IoT หรือว่านวัตกรรมโปรแกรมด้านความปลอดภัยโดยที่ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาจัดการในหมู่บ้านแล้วก็ในตัวบ้านเอง ไม่ว่าจะเป็นระบบของการสั่งงานผ่านเสียง หรือว่าการใช้กล้องในการควบคุมแล้วก็ดูแลในกรณีที่เจ้าบ้านไม่อยู่บ้านนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วถ้าเปรียบเทียบแบบหมัดต่อหมัดเลยนะ หุ่นยนต์ก็ยังคงไม่สามารถทดแทนที่มนุษย์ณเวลานี้นะคะณเวลานี้ยังไม่สามารถที่จะทดแทนมนุษย์ได้โดยสมบูรณ์แหละ เพราะว่าหุ่นยนต์เป็นเครื่องจักรเนอะแล้วก็มันก็มีระบบอัตโนมัติตลอดเวลาแหละ ซึ่งถ้าจะถามว่าทำงานที่ต้องใช้การตัดสินใจอะไรได้ด้วยตัวเองไหม ก็ยังไม่สามารถทำได้นะ เพราะว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้อง มีสัมพันธภาพมีอารมณ์ มีความรู้สึก แล้วก็มีความสามารถในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาได้ดี แต่ว่าลักษณะของหุ่นยนต์เนี่ยคือจะทำงานได้ดีตามคำสั่ง แต่ว่าถ้าดูเทรนด์หรือว่าทิศทางแล้วเนี่ย แป้งจะเปรียบเทียบอย่างแรกก่อนละกัน อย่างแรกก็คือราคาค่ะ ถ้าเปรียบเทียบว่าถ้าเราไปจ้างแม่บ้านเนาะ แม่บ้าน ตอนนี้เนี่ยก็มีแม่บ้านเอาซอร์สหลายที่ที่เขารับจ้างที่จะมาทำงานแบบเช้าไปเย็นกลับหรือเป็นบางครั้งบางคราวเนี่ย ก็อาจจะตกประมาณ 250 บาทถึง 400-500 บาทต่อชั่วโมงนะคะ ในขณะที่เว็บไซต์ของ Vizi Robotics เขาบอกว่าเขามีหุ่นยนต์แม่บ้านให้เช่านะ มันประมาณ 149 US ต่อเดือน ซึ่งก็ตกประมาณ 4,500 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งจะใช้งานเจ้า robot ตัวเนี้ยได้ประมาณ 40 ชั่วโมงต่อเดือน แต่ว่าสิ่งที่เห็นทิศทางในปัจจุบันนี้ในช่วงยุคโควิดเนี่ยค่ะ เริ่มมีการนำเอาหุ่นยนต์เข้ามาใช้ ดูแล ผู้ป่วยในโรงพยาบาลแล้วก็ในโรงแรม พอดีว่าได้มีโอกาสอ่าน Japan Times แล้วเขาก็ใช้หุ่นยนต์คือ SoftBank เนี่ยผลิตหุ่นยนต์ขึ้นมา เขาเรียกว่ามันเป็น Humanoid Robot มันหมายถึงหุ่นยนต์ที่มีพื้นฐานร่างกายคล้ายมนุษย์ คือมีการเคลื่อนไหวเหมือนมนุษย์มากๆนะคะ เจ้าตัวหุ่นยนต์ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น Robot Pepper ชื่อ Robot Pepper ของ SoftBank นะคะ ก็ถูกเอามาใช้ที่ APA Hotel and Resort ซึ่งมีการควบคุม ผู้ป่วยที่เริ่มฟื้นตัวหรือว่าเป็นระยะที่แบบเบาๆ คอยดูแล condition ก็คือย้ายจากโรงพยาบาลมาอยู่โรงแรมแล้ว ก็ใช้เจ้า Robot Pepper เนี่ยแหละค่ะมาคอยดูแล เขาดูแลอะไรบ้างล่ะ จริงๆเริ่มดูแลตั้งแต่เมษาแล้วนะคะ แต่ว่าเล่าให้ฟังว่าประสบความสำเร็จละกัน เขาดูแลเรื่องทำความสะอาด ตรวจอุณหภูมิ แล้วก็เก็บข้อมูลความแข็งแรงของร่างกายผู้ป่วยเนี่ยค่ะ ส่งให้คุณหมอ มันสแกนได้เบอร์นั้นเลยนะ <laughs> แล้วก็ส่งอาหารให้ผู้ป่วยด้วย ซึ่งรัฐบาลก็มาตรวจ ก็กระทรวงสาธารณสุขก็มาตรวจ คุณยูริโกะโคอิเกะก็มาตรวจในวันที่ 1 พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เขาก็มาตรวจแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อันเนี้ย challenge มาก คือด้วยความญี่ปุ่นนะเนาะ SoftBank เขาก็ใส่ประโยคบางอย่างที่มันมีความคล้ายกับมนุษย์เข้าไปนะคะ แล้วเจ้า Robot Pepper เนี่ยก็บอกว่าแบบพวกเราจะช่วยกันให้ผ่านเวลานี้ไปให้ได้ หายเร็วๆนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็เนี่ยมันเราก็เห็นความญี่ปุ่นบางอย่าง ก็เลยมองว่าถ้าต่อไปเนี่ยในอนาคตอะไรที่คนธรรมดาทำไม่ได้แต่หุ่นยนต์ทำได้เนี่ย มันอาจจะต้องมีการฝังชิปหรือว่าฝังโปรแกรมบางอย่างเข้าไปอะเนอะว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยสามารถที่จะตรวจอุณหภูมิของแขก หรือว่าของตัวเจ้าบ้านเองก่อนที่จะเข้าบ้าน หรือว่าสามารถที่จะมีระบบที่ฆ่าเชื้อ คนที่จะเข้ามาในบ้านได้เนี่ย โดยที่หุ่นยนต์เป็นคนสแกน หรือว่าสแกนแบบเชื้อแบคทีเรีย เชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้ดีนะ เพราะว่าแบงค์มองว่ามันจะเป็นจุดที่ หุ่นยนต์ทำได้ แต่ว่ามนุษย์เนี่ยมองไม่เห็นละกัน มองไม่เห็น ถ้าในอนาคตนะ เรารู้อยู่แล้วแหละว่าหุ่นยนต์เนี่ยจะราคาถูกลงเรื่อยๆ นอกจากจะจัดการงานบ้านที่เราไม่อยากทำแล้วเนี่ย มันจะช่วยทำให้เรา ดูแลในเรื่องของไฮจีน คือสุขอนามัยได้เนี่ย แป้งว่าแป้ง buy idea นะ เพราะว่าสิ่งนี้ค่ะ มันสุดท้ายแล้วคนก็มองว่า add on product หรือว่าสินค้าที่มันฟุ่มเฟือยบางอย่างเนี่ย มันจะต้องถูกเอามาดูแลสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของ safety ก็คือความปลอดภัยนะ กับ security ก็คือความสบายใจ ของตัวเราเอง ซึ่งความสบายใจในตัวเองตอนนี้มันกลายนอกเหนือไปจากการดูแลขโมยขโจรหรือว่าดูแลหมาหรือดูแลสิ่งแปลกปลอมที่เข้าบ้านเนี่ยมันดูแลในตัวของไวรัสหรือแบคทีเรียที่เรามองไม่เห็น ถ้ามีใครที่พัฒนา humanoid robot เข้ามาจัดการตัวนี้ได้เนี่ยแป้งว่ายอดขายมหาศาล เพราะว่าปกติแล้วหุ่นยนต์เนี่ยเขาจะมีตัวสแกน ตัวแบคทีเรียเชื้อราหรือว่าไวรัสที่อยู่ในบ้านอยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะโปรแกรมเพิ่มเข้าไปทำให้สามารถตรวจสอบเชื้อโรคได้ก่อนเข้าบ้าน หรือว่าสามารถทำงานได้ มากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน เช่นแบบดูดฝุ่นไปด้วยถูพื้นไปด้วยในเวลาเดียวกันอะไรเงี้ยซึ่งมีความเป็นไปได้นะ หรือว่าเราอาจจะใช้ระบบ IoT ในการสั่งงานผ่านเสียง แล้วก็มีการตอบรับว่าแบบโอเครับทราบค่ะเจ้านายอะไรเงี้ย คือถ้าเรามองเห็นทิศทางแป้งชอบดูการ์ตูนลูกไง มันก็จะมีพวกอะไรแบบหุ่นยนต์นวัตกรรมแบบนี้ถ้าเรามองเห็นทิศทางในอนาคตว่ามันใกล้แล้วล่ะ เพราะว่าถ้า อาจจะจำเป็นที่จะต้องมีแม่บ้าน แต่แม่บ้านเนี่ยอาจจะต้องไปใช้บริการหุ่นยนต์ในส่วนที่เขาทำไม่ได้อะ เช่นในกรณีที่แม่บ้านนอนหลับ แล้วตอนกลางคืนหุ่นยนต์ก็ยังคงเป็น security guard ประจำบ้านได้เนี่ยแปลว่า work นะคะ คือถ้าถามว่าหุ่นยนต์เข้ามาแบบนี้จะทำให้มนุษย์ตกงานมากขึ้นไหมเนี่ย จริงๆแล้วแป้งมองว่าเราทำงานแบบเกื้อกูลกัน หุ่นยนต์ก็เปรียบเสมือน assistant หรือว่าผู้ช่วยที่ชาญฉลาดที่จะทำให้มนุษย์สามารถที่จะประหยัดเวลาได้มากขึ้นละกัน ในบางสถานการณ์ก็สามารถดูแลเราได้ด้วยนะคะ หุ่นยนต์จึงเป็น นวัตกรรมที่สามารถสร้างประสบการณ์รูปแบบใหม่ ภายใต้ สิ่งที่เรียกว่าเป็น AI chatbot เนาะก็คือเดี๋ยวนี้เริ่มมีระบบแบบจะพิมพ์แล้วก็ป้อนข้อมูลลงไปได้ หรือว่าสั่งงานผ่านเสียงเงี้ยค่ะ เป็น smart speaker เนี่ย ถ้าในอนาคตนะคะ สิ่งพวกนี้ สามารถพัฒนาได้ดีขึ้นเนี่ยแป้งว่ามนุษย์เราจะมีเวลาว่างมากขึ้นในการโฟกัสกับงาน แล้วก็งานอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์หรือว่าผลิตนวัตกรรมอะไรได้เนี่ย ก็จะทำให้ เราเพิ่มศักยภาพตัวเองได้ละกัน ถ้าถามว่าเราจะตกงานไหมเนี่ยแป้งว่าจริงๆแล้วมันคงไม่ใช่คำตอบแบบกำปั้นทุบดินขนาดนั้นนะเนอะมันอาจจะเป็นรู้สึกว่าทำให้เรามีเวลาแล้วก็มีอิสรภาพที่จะไปคิดอย่างอื่นในเชิงสร้างสรรค์แล้วก็โปรแกรมให้หุ่นยนต์ช่วยงานแทนเราก็แล้วกันนะคะ ก็ขอฝากใน episode นี้ไว้ประมาณนี้นะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ว่า เดี๋ยวรอบหน้าเป็นจะมาชวนคุยเรื่องของ การใช้ การปรับ ธุรกิจเครื่องสำอางในยุคโควิดนะคะว่าเขามีการปรับปรุงยังไงบ้างในวันที่คนออกจากบ้านน้อยลงเนี่ยทำยังไงให้คนซื้อเครื่องสำอางหรือว่าบริโภคของที่ เดี๋ยวนี้อาจจะดูกึ่งๆจำเป็นเพราะว่าผู้หญิงนี่พอแบบปิดแมสไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ แทบจะไม่ได้ทาปากแล้วนะคะมาดูว่าเขาแก้เกมกันยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับเคล็ดลับดีๆในเชิงการตลาดในแบบที่จับไปถึงหัวใจที่ต้องใช้มนุษย์ทำเท่านั้นนะคะหุ่นยนต์ยังทำแทนไม่ได้พบกับแป้งได้ใน episode ถัดไปค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ